ไม่จิ๊บกับมองว่าบางทีการที่อยู่ไม่ไปอยู่หรือไปมองคนอีกกลุ่มหนึ่ง มันอาจจะเป็นจุดที่อยู่รู้สึกไม่คุ้นรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะต้องพูดหรือว่า ทำตัวยังไงเราก็เลย reject ตัวเองออกมาจากกลุ่มนั้นแล้วไปอยู่ในกลุ่มที่เราชัวร์แต่กลุ่มที่เราชัวร์ส่วนใหญ่ก็มักจะสร้างปัญหาให้เราเสมอ ถูกไหม สมองเราเนี่ย อันนี้พูดในเชิงจิตวิทยาเลยฮะสมองมีหน้าที่ป้องกันให้เราไม่ทำอะไรใหม่
อืมเข้าใจ
เพราะอะไรที่เราไม่คุ้นเคยมันกลัวว่าเราจะผิดหวัง
อ่า
เพราะอาจจะเอาจากเรื่องอดีตเลยมาก็ตามเพราะฉะนั้นมันจึงล็อกให้เราทำอยู่อะไรใน pattern เดิมๆแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวว่า
อืม
pattern เดิมๆมันไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการแล้วเนี่ย
ไม่ work เราก็เลยเปลี่ยน
เราต้องเปลี่ยนแต่มันโคตรยากเลย
อันนี้คือการที่เรามาเจอกันใช่ไหมคะ
ฮะ ไปไง
อุ้ยหูแดงเลยั
กล บมาเรื่องเดิมกลับมาเรื่องเดิม เดี๋ยวสมองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนเราจึงไม่ได้รับผลลัพธ์ที่เราต้องการผลลัพธ์ใหม่ที่เราต้องการมันอยู่ในจุดที่เราไม่คุ้นเคยหรือพูดง่ายๆออกจาก comfort zone นั่นแหละ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะเว้ยซึ่งเขาไปพิสูจน์มาแล้วอะเพราะไอ้จุดที่มันล็อกเราอยู่มันคือนิสัยเดิมๆคิดเล่นๆเนี่ยถ้าเราใช้นิสัยเดิมๆไปทั้งชาติซึ่งคนส่วนใหญ่ทำอย่างนั้น ก็จะมีชีวิตที่แบบเรื่อยๆและเหตุผลเหล่านั้นก็มาหยุดให้อยู่ไม่ไปถูกไหม
แต่นึกออกปะ ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าสมองเราเนี่ยไปเอาเหตุผลที่สนับสนุนว่าไม่ควรไปมาเต็มหมดและ make sense หมดเลยโอ้โห machine แม่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้คนเราจะรู้สึก awkward หรือเปล่า
ไม่รู้จักอะคุยกับใครไม่อยากให้ใครทักเลย
แล้วเดินทางไกลแม่งกะเวลาไม่ถูกเดี๋ยวกลับมานู่นไม่ได้
เออถูก
โอเคยอมแล้วกูไม่ไปกูอยู่ที่เดิม
เออถูกจริง
แล้วอยู่ที่เดิมเสร็จก็ทำไมมันน่าเบื่ออย่างเงี้ย
น่าเบื่อ
สี มันจริงๆเป็นต้องเปลี่ยน ที่ทำอยู่หรือที่รู้ว่ามัน work เว้ยและไอ้คนที่จะให้คำแนะนำมันก็ work แต่จุดแรกมันจะยากเสมอ จุดแรกมันจะรู้สึกแบบ ไม่ pattern เดิมๆมันจะกลับมา
อืม
แต่ถ้าเราดันมันออกไปจิ๊บจึงไม่เชื่อในเรื่องของ ที่เขาบอกให้บิวตัวเองทำนู่นทำนี่แต่จิ๊บเชื่อในเรื่องของการลอง experience ใหม่แล้วไปเรียนรู้ feeling กับมันใหม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อไหร่เราลองซ้ำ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 มันจะเกิดเป็นความเคยชินหรือเป็น skill ขึ้นมา
มันก็เหมือนคนไปอยู่ต่างประเทศแรกๆเนาะ
ใช่ เก่งมากเลยซึ่งจริงๆนะเด็กๆอ่ะตอนที่เราเด็กๆอ่ะเราชอบทำอะไรใหม่ๆนะ
ไม่เคยไปอยู่ โอ้ย เออจริงจริงจริง
แต่พอตอนโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยประสบการณ์ที่เราผ่านมามันมา
เราจะเอามาตัดสินใจว่าเราไม่ควรเดินไปทางนั้น
ใช่มันมาลงเป็น พิมพ์เขียวในหัวเว้ย
ใช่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 
แล้วก็แม่งก็มาบอกเราว่าไอเนี่ยเราทำได้นี้เราทำไม่ได้ซึ่งมันไม่จริงอ่ะแต่ตอนเด็กๆไม่เคยกลัวอะไรเลยอ่ะ ถูกไหม
เออจริงจริงโคตรแบบลุยอ่ะ
ตอนเด็กๆ แม่งทำบ้าบอเจอคนแม่งแปลกหน้ากูยังแล้วตอนนี้กูอุ้ยเดี๋ยวเขาจะฆ่าเราเดี๋ยวเขาจะข่มขืนเดี๋ยวมันซึ่งจริงๆมันควรระวังอะถูกนะ
เออใช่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 เออเออเออ ไม่ไม่กลัวเขามาเอาเงินอย่างเดียวอันดับแรกของอันแรกไม่กลัวเลย
แม่ง <laughs> anyway นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้จิ๊บจากที่คุยกันมาดูเนี่ยจิ๊บค่อนข้างเห็น pattern อยู่อะแต่ pattern เดิมๆมันน่าเบื่อแล้ว น่าเบื่อแล้วลองอะไร ฮะ มันต้องอะไรใหม่ๆบ้างมันถึงจะได้แบบว่า